สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้ พาทุกคนมาดูฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เริ่มกันที่ลีดด์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ฮะ อาร์เซน่อลเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์ และปิดท้ายด้วยบิ๊กแมตช์ของเรานะครับเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลฮะ แต่ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ในคู่ของในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เรามาสรุปคู่ของวันก่อนที่ไปจ่ายตลาดกันมันหน่อยฮะ โดยที่ผลประกอบการที่ได้มามีดังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครรวยใครเจ็บจากตลาดที่ผ่านมาก็มาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เลย ส่วนในคลิปนี้เราจะมาลุยตลาดใหม่ไปพร้อมๆกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับลีดด์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮ็อทสเปอร์นะครับ คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับแลกแข้งแลกเหงื่อกันที่สนามเอลแลนด์โรดนะฮะ บ้านของลีดด์ยูไนเต็ดครับ ผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้ อันดับเนี่ยห่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าคะแนนห่างกันไม่ไกลเลยครับลีดด์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ในโซนกลางตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ สิบสอง ฮะ แข่ง หก ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ผลต่างประตูได้เสียติดลบ สาม มีอยู่ แปด คะแนน ส่วนท็อตแนมฮ็อทสเปอร์อยู่อันดับที่ สี่ นะครับโซนบนของตารางฮะ แข่ง หก ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ผลต่างประตูได้เสียบวก เจ็ด มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน แตกต่างห่างกันอยู่ สาม แต้มฮะระหว่าง สอง ทีมนี้ เปรียบเทียบวัดดวงวัดวาวัดคมกันโดยตรงเนี่ยนะครับ Head to Head สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงสเปอร์ข่มยับครับลีดเอาชนะไปได้ สอง ครั้งนะฮะเสมอกันครั้งหนึ่งแล้วก็ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ชนะไป เจ็ด ครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสาม ฮะสเปอร์ชนะแบบขาดรอยเลยนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าข่มยับข่มเยินละฮะสำหรับคู่นี้วัดวากันโดยตรง นั้นล่าสุดลีดผลงานไม่ดีนะเล่นในบ้านเสมอกับบอร์นมัธมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวในบ้านในถิ่นของตัวเองครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะไม่ได้ สาม คะแนนเต็ม ส่วนท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ในเกมนัดล่าสุดฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเสมอกับโบโดกลิมมา สอง ประตูต่อ สอง ฮะเกือบตุยเกือบแตกด้วยนะครับโดนนำไป สองศูนย์ ครับยังดีที่ตามตีเสมอได้ในท้ายที่สุดนะฮะโบโดกลิมนี่ทำ own goal เขาด้วยนะในลูกสุดท้ายนะครับก็จบเกมฮะด้วยการเสมอกันไประหว่าง สอง ทีมนี้ ในส่วนของ line-up ลีดน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับนัดเจอกับวูฟก็ยิงประตูได้ด้วยนะแต่ว่านัดล่าสุดของเขาที่เจอกับบอร์นมัธยิงไม่ได้นะครับต้องมาดูว่านัดนี้จะสามารถยิงประตูมีสกอร์หรือเปล่าครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินส่วนท็อตแนมฮ็อทสเปอร์น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกองหน้าตัวเป้าใช้งานอ่าริชาร์ลิสันนะครับตั้งแต่ยิงนัดเจอไบรตันนี่หลังจากนั้นก็ยิงไม่ได้เลย สาม เกมมาแล้วนะครับสำหรับริชาร์ลิสันครับนัดนี้น่าลุ้นละฮะว่าจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะช่วงหลังนี้คนที่ทำประตูได้ต่อเนื่องมากกว่าก็เป็นทางฝั่งของจอปลินยาซะอย่างนั้นนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางของท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ฮะสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมสเปอร์มีปัญหามากกว่าเยอะนะครับยกให้เป็นข้อได้เปรียบของเจ้าถิ่นเจ้าบ้านทางฝั่งของลีดด์ยูไนเต็ดนี่แหละครับมีจำนวนนักเตะบาดเจ็บให้เห็นแต่ว่าจำนวนน้อยกว่าผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมสเปอร์นะครับยกให้เจ้าบ้านเป็นข้อได้เปรียบในข้อมูลตรงส่วนนี้ไปครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เป็นบอลต่อเสมอนะสเปอร์แม้ว่าข่มยับในส่วนของ head to head แต่ก็ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ในเกมนัดนี้นะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ทรงแปลกๆชอบกลนะฮะให้มาราคานี้โนไปที่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดละกันนะเชื่อว่าการเล่นในถิ่นในที่ของอ่าลีดเนี่ยน่าจะสร้างความแตกต่างให้พวกเขาในเกมนี้นะครับการนำไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างลีดครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งยิงรวมกันสามลูกเล่นสูงถึงจะได้กรีดได้เฮเชื่อว่าสามประตูไม่น่ามาไหวครับดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับเกมรับของทั้งสองทีมน่าจะช่วยให้พวกเขาไม่เสียประตูเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับนัวราคาต่ำไปฮะ สายตรงเซบอลมองมาที่คู่นี้ท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์อย่างที่บอกไปครับ head to head ข่มได้เยอะเลยนะแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่น่ารักครับกระท่อนกระแท่นเหลือเกินลีดเล่นในบ้านนะฮะเชื่อว่าพวกเขาต้านอยู่เอาไหวไม่น่าแพ้ในเกมนัดนี้สภาพความพร้อมของทีมก็ดูดีกว่าเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงครับลีดยูไนเต็ดน่าจะเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่เจ้าบ้านครับเล่นในบ้านของพวกเขานะสภาพบรรยากาศนะครับกองเชียร์ฮะรวมไปถึงความพร้อมของทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บน้อยกว่านะครับน่าจะทำให้พวกเขาเก็บสามแต้มเต็มในบ้านในเกมนัดนี้ได้นะครับก็โน้มไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าฮะได้เปรียบทั้งสภาพความพร้อมแล้วก็การเล่นในบ้านของตัวเองครับลีดยูไนเต็ดฮะ คู่ต่อมาอาร์เซนอลรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้เราทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับและแข่งและเหงื่อกันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมฮะบ้านของอาร์เซนอลนะครับ ผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้แตกต่างห่างกันคนละโลกแล้วครับโอ้โหเกือบจะสิบแต้มเลยห่างกันคู่นี้เนี่ยนะฮะอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองครับแข่งหกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกเก้ามีอยู่สิบสามคะแนนเป็นทีมที่มีผลต่างประตูได้เสียเยอะที่สุดในลีกในตอนนี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลฮะส่วนเวสต์แฮมอยู่ในโซนตกชั้นเลยครับอันดับที่สิบเก้านะฮะแข่งหกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับผลต่างประตูได้เสียติดลบแปดมีอยู่สี่คะแนนนะครับก็สถานการณ์ไม่ดีครับเวสต์แฮมนัดนี้น่าจะรอดยากครับมาเยือนอทีมแข็งแกร่งอย่างอาร์เซนอลเขาอีกเนี่ยนะฮะ Head to Head เจอกันสิบนัดหลังสุดผลงานใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันเฉยเลยฮะคู่นี้น่าแปลกนะครับอาร์เซนอลนี่ชนะไปได้ห้าครั้งครับเสมอสองครั้งแล้วก็เวสต์แฮมชนะไปสามครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า อาร์เซนอลแพ้มาด้วยนะฮะในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันโดยตรงเวสต์แฮมชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลนี่โดนใบแดงด้วยนะฮะก็แพ้คาบ้านคาที่ไปครับนัดนี้มีโอกาสล้างแค้นล้างคืนแล้วครับต้องมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเกมนัดล่าสุดอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีครับในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นในบ้านของตัวเองนะฮะเอาชนะทางฝั่งของโอลิมปิกอสมาสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าผลงานในบอลถ้วยก็ไม่น่าเกลียดฮะดุดันไม่เกรงใจใครทุกรายการเลยอาร์เซนอล ส่วนนัดล่าสุดของเวสต์แฮมบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับกลับบ้านได้หนึ่งแต้มฮะไม่เสียหายแต่ก็น่าเสียดายนะครับผลงานยังไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ครับเวสต์แฮมในชั่วโมงนี้ ในส่วนของ line-up อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แดนหน้านี่มากันครบฮะเอเซ่นะครับซาก้าแล้วก็เกียวเคเรสครับ ในขณะที่เวสต์แฮมนี่น่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับนิคลาสฟูครุกนี่ยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันมา ห้า เกมติดแล้วนะครับ ทั้งในนามทีมชาติด้วยนะฮะ นัดนี้ก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไม่รู้ว่าจะทำประตูได้หรือเปล่านะครับ ตัวความหวังของเวสต์แฮมนี่น่าจะเป็นทางฝั่งของจารอดโบเว่นนะสองนัดหลังนี่ยิงประตูได้ทั้งสองเกมเลยนะครับ ยิงประตูดีกว่ากองหน้าอีกให้ตายเถอะ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะครับ ยกให้เจ้าเหม่อๆกันไปฮะ ทางฝั่งของเวสต์แฮมนี่มีโทษใบแดงด้วยนะซูเชกนะครับไม่สามารถช่วยทีมได้ในเกมนัดนี้ครับ แต่จำนวนก็ถือว่าแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะฮะ ยกให้เจ้าเหม่อๆกันไปครับ มีปัญหาในการจัดทัพทีมใกล้เคียงกันทั้งสองทีมครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมต่อนะครับ กดราคามาที่ลูกครึ่งครบสองนะครับ ทีมต่อชนะไม่ขาดยังเสียเต็มครับ ชนะ สอง ลูกยังได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ให้มาราคานี้ถือว่าโหดแรงนะ แต่ว่าอาร์เซนอลก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ เชื่อว่าชนะขาดได้ครับ จับทีมต่ออย่างอาร์เซนอลไปก็ไม่น่าเกลียดฮะ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สาม ลูกถ้วน ยิงรวมกัน สาม ลูกเจ้าจากทุกคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน สาม ประตูเชื่อว่ามาไหวครับ แตกต่างห่างกันเกินไปในชั่วโมงนี้แม้ว่า head to head จะสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีก็ตามนะครับ สถานการณ์ในตอนนี้อาร์เซนอลคมยับฮะ เพราะฉะนั้นจัดนัวราคาสูงไปครับ น่าจะยิงใส่กันไม่น่าต่ำกว่า สาม ประตูนะฮะ สายตรงเซบอลมองมาที่คู่นี้อย่างที่บอกไปนะครับอาร์เซนอลนี่ผลงานดีครับ ต่อเนื่องมาหลายฤดูกาลแล้วนะ ในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดฟอร์มไม่น่ารักนะครับ ตอนนี้ก็จมอยู่ในโซนท้ายตารางด้วยนะฮะ ขวัญกำลังใจนี่เสียอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอฟันธงครับอาร์เซนอลบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนเปตี้ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับ เชื่อว่าเล่นในบ้านในถิ่นฮะ ชนะได้แน่นอนและเป็นการชนะขาดได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ตลาดจะให้ราคามาไกล แต่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเอาไหวเอาอยู่นะครับกระหน่ำไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลได้เลยครับ คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับที่บ้านของแมนยูครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ ผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้ แตกต่างห่างกันอยู่พอสมควรครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อันดับที่ สิบสี่ เลยนะฮะแข่ง หก ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ผลต่างประตูได้เสียติดลบ สี่ มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนซันเดอร์แลนด์อยู่โซนบนครับอันดับที่ ห้า นะฮะแข่ง หก ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับต่างกันอยู่ เจ็ด แต้มครับ ระหว่างทีมน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์แล้วก็ทีม big name อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยัง big name อยู่ไหมในตอนนี้ <laughs> มาดูในส่วนของ head to head กันต่อครับเพื่อนๆฮะสิบ นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงนี่ผลงานใกล้เคียงกันครับแมนยูชนะได้ ห้า นะทำได้ดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับเสมอกัน สอง ครั้งแล้วก็ซันเดอร์แลนด์ชนะไป สาม ครั้งครับล่าสุดเจอกันในปี สองพันสิบเจ็ด ย้อนไปไกลเลยนะซันเดอร์แลนด์โดนใบแดงด้วยในเกมนั้นนะครับแมนยูก็ไม่พลาดครับเผด็จศึกมาได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าฝากแผลไว้ได้ในนัดล่าสุดที่เจอกันฮะแต่นัดนี้เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายของแมนยูแล้วนะ เกมนั้นล่าสุดแมนยูบุกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดมา สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เละเป็นขนมหมาเลยฮะกลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนถุยชีวิต ส่วนซันเดอร์แลนด์ในเกมนัดล่าสุดผลงานตรงกันข้ามกับแมนยูเลย บุกไปชนะฟอเรสต์มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้เป็นผลสำเร็จฮะผลงานนัดล่าสุดถือว่าหล่อกว่าเยอะคมกว่าเยอะครับซันเดอร์แลนด์ออกมาทรงนี้แล้วเสียวเหลือเกินครับแฟนผีอย่างผมเนี่ยนะฮะมาดูในส่วนของ line up ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับระบบเก่งของเขาละฮะของอโมริมนะครับสามประสานแดนหน้าก็น่าจะเป็นคุนย่าเอมโบโมแล้วก็เซชโกนะครับเกมด้านนี้ก็น่าจะเป็นตัวจริงด้วยกันทั้ง สาม คนเนี่ยแหละฮะแล้วก็คาเซมิโร่นี่กลับมาแล้วนะในเกมนี้หลังจากที่โดนใบแดงไปในนัดก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซันเดอร์แลนด์นัดนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทีเด็ดแดนกลางอย่างชาก้าครับบัญชาทีมในเกมนัดนี้นะครับนัดล่าสุดเจอฟอเรสต์นี่ก็มีแอสซิสต์ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับกรานิตชาก้าครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมซันเดอร์แลนด์มีปัญหามากกว่าครับยกให้เป็นข้อได้เปรียบของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปฮะมีนักเตะบาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าจำนวนน้อยกว่านะครับถือว่าเจ้าบ้านเจ้าภาพได้เปรียบไปในข้อมูลตรงส่วนนี้ครับสภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่าหน่อยนึงฮะตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมต่อกดราคามาที่หนึ่งลูกถ้วนเลยนะครับทีมต่อชนะหนึ่งลูกเจ้าใจทุนคืนย้ายๆไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันให้มาราคานี้นัวไปที่ราคาต่ำครับเชื่อว่าแมนยูแม้จะชนะแต่ว่ากระเสือกกระสนอย่างแน่นอนไม่น่าจะชนะขาดได้ในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นนัวทีมรองไว้ถือว่าพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งครบสามยิงลงกันสามลูกเล่นสูงได้กริดครึ่งหนึ่งคิดว่ามาถึงมาไหวนะสามประตูเนี่ยนะครับดันไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัย safe zone มากที่สุดฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก๋ากึกในพรีเมียร์ลีกก็จริงฮะซันเดอร์แลนด์เพิ่งเลื่อนชั้นมาอีกครั้งในฤดูกาลนี้แต่ผลงานต่างๆนานาในต้นฤดูกาลเนี่ยบอกเลยว่าคนละขั้วคนละโลกครับยังดีที่สภาพความพร้อมในเกมนัดนี้แมนยูดูดีกว่านะเล่นในบ้านบวกเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยทำให้พวกเขาเอาตัวรอดในเกมนัดนี้ได้ฮะฟันธงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาขอพาเพื่อนๆเน้นนัวราคาสูงน่าปลอดภัยมากกว่านะครับคิดว่าสามประตูสำหรับคู่นี้มีโอกาสมาถึงมาได้มาไหวฮะเพราะฉะนั้นเน้นหนักเน้นนัวไปที่ราคาสูงน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัย safe zone มากที่สุดครับกระหน่ำไปที่ราคาสูงฮะ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ของเรานะครับมี preview กันคลิปหนึ่งแล้วนะไปตามดูกันได้ในช่องของเราเนี่ยแหละนะครับเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบ้านของเชลซีนะครับ ผลงานในตารางคะแนนของคู่นี้อันดับกับคะแนนนี่ห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะเชลซีอยู่ที่แปดนะครับแข่งหกชนะสองเสมอสองแพ้สองครับผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีอยู่แปดคะแนนส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หนึ่งอยู่นะครับแข่งหกชนะห้าครับไม่เสมอใครและแพ้ไปหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีอยู่สิบห้าคะแนนนะครับแตกต่างห่างกันเจ็ดแต้มครับมีระยะห่างกันอยู่ชัดเจนเหมือนกันนะระหว่างคู่นี้วัดวากันโดยตรงเนี่ยนะครับ Head to Head สิบ ครั้งหลังสุดเจอกันโดยตรงลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะเชลซีนี่ชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับเสมอกัน สี่ ครั้งแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะไปได้ถึง ห้า ครั้งครับแต่ว่านัดล่าสุดที่ทั้งคู่นี้ได้เจอกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเชลซีนี่ฝากแผลไว้ได้ฮะชนะมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับต้องมาดูว่านัดนี้จะย้ำแค้นหรือว่าเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลจะแก้แค้นได้นะครับนัดล่าสุดเชลซีชนะเบนฟิก้ามา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแม้ว่าพวกเขาโดนใบแดงแต่ว่าสุดท้ายก็รักษาผลการแข่งขันไว้ได้ในท้ายที่สุดครับกลับออกมาแบบผู้มีชัยละฮะส่วนในเกมนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลผลงานย่ำแย่ครับรายการเดียวกันเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกไปแพ้กับกาลาตาสรายฮะทีมรองบอลมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกว่ากระเป๋าแห้งกันทั่วหน้าเลยครับให้ตายเถอะผลงานไม่ดีฮะเกมล่าสุดของลิเวอร์พูล line up ในเกมนัดนี้เชลซีน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะกองหน้าตัวเป้าอย่างเจ้าเปโดนี่นัดที่แล้วโดนเหลืองแดงมาด้วยนะครับในนัดที่เจอกับเบนฟิก้าฮะแต่นัดนี้ได้ลงเล่นเหรอไม่แน่ใจแฮะเดี๋ยวก็ไปดูการจัดทัพจัดทีมในชมสดกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับอเล็กซานเดอร์อิซักตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมองว่าสากอยู่หรือเปล่านะห้านัดหลังนี่มีมาแล้วหนึ่งประตูนะครับแต่ว่าสองนัดล่าสุดยังยิงไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะก็ต้องมาดูว่าเกมนัดนี้จะสามารถผลิตสกอร์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับอิซักครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะฮะมีนักเตะบาดเจ็บเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยังน้อยกว่าเชลซีอยู่ดีนะครับถือว่าผู้มาเยือนได้เปรียบไปในข้อมูลตรงส่วนนี้ครับดูอาอาการของเอกิเตเก้แล้วก็ทางด้านของคีเอซ่านะครับว่าจะสามารถฟิตไหวหายทันลงช่วยทีมได้ไหมในเกมนัดนี้นะฮะในขณะที่ทางฝั่งของเชลซีนี่ชัดเจนเลยว่าชาโลบาจะไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในเกมนัดนี้เพราะว่าโทษใบแดงนั่นเองนะครับนักเตะบาดเจ็บเพียบฮะอื้อซ่าครับสำหรับทางฝั่งของเชลซีในช่วงเวลานี้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งจบลงด้วยการที่เสมอกันใครที่ทีมต่อไว้จ่ายครึ่งเสียครึ่งให้มาราคานี้ผมโน้มไปที่ทีมรองดีกว่าครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นเชื่อว่าเชลซีไม่น่าจะแพ้นะครับเล่นในบ้านตัวเองฮะน่าจะยันเสมอได้เอาอยู่เอาไหวครับเพราะฉะนั้นกระหน่ำโนไปที่ทีมรองฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกถ้วนยิงลงกันสามลูกเจ้าจ่ายทุนคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันไม่น่าจะมายิงขนาดนั้นนะนะทีมมันไม่พร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาต่ำแล้วกันฮะคิดว่าสามประตูไม่น่าจะเกินนี้นะครับนัวราคาต่ำฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ลิเวอร์พูลโหดจริงครับแต่ว่าช่วงหลังมีเหวอมีเป๋ให้เห็นนะครับเชลซีเองสภาพความพร้อมไม่ดีอย่างแรงอย่างที่เห็นนะครับมีติดโทษใบแดงไปด้วยนะแต่ว่าก็ยังดีที่เล่นในบ้านของพวกเขานะครับน่าจะพอเป็นตัวช่วยตัวเสริมให้พวกเขาไม่แพ้ในเกมนั้นนี้ได้อยู่นะครับฟันธงครับคู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไปแล้วกันฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างเชลซีครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้ไม่แพ้ในเกมนั้นนี้เพราะฉะนั้นนัวทีมรองพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกให้เครดิตเจ้าบ้านครับลีดด์ยูไนเต็ดไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้ฮะน่าจะชนะได้ด้วยซ้ำไปครับคู่ที่สองมองไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลตลาดเปิดราคามาแรงฮะแต่เชื่อว่าพวกเขาก็ยังสามารถชนะขาดได้อยู่ดีเจอกับเวสต์แฮมที่ไม่สมประกอบในเรื่องราวของสภาพจิตใจและก็ทีมในช่วงเวลานี้นะก็นัวทีมต่ออาร์เซนอลไปไม่เสียหายครับคู่ต่อมาเน้นไปที่ราคาสูงครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์คู่นี้มองว่ายิงรวมกันไม่ต่ำกว่าสามประตูนะครับแมนยูชนะแบบกระเสือกกระสนฮะแต่ว่าสุดท้ายเฉือนชนะไปได้ในท้ายที่สุดแบบราคาสกอร์สูงนะครับปิดงานกันด้วยคู่สุดท้ายเน้นไปที่ทีมรองอย่างเชลซีครับอันนี้ก็ให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นบวกกับลิเวอร์พูลที่ช่วงหลังนี้มีออกอาการให้เห็นแบบประปรายนะครับก็เชื่อว่าเชลซีเล่นในบ้านไม่น่าแพ้ครับเน้นไปที่ทีมรองฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ ลีดด์ยูไนเต็ดต่ออาร์เซนอลราคาสูงระหว่างแมนยูเจอกับซันเดอร์แลนด์และรองเชลซีอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมองค์ความรู้กันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับมีข้อมูลให้เพื่อนๆได้พินิจพิจารณาแบบดูสดสายตรงกันอีกเพียบครับตัวเลขสถิติโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่ส่งไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล